ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แบบอยู่กับพี่นัทที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะคุณผู้ชมเราเอาโน้ตบุ๊กมาซ่อมนะคะ เป็นแบบแบตนะคะ เพราะว่าซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าแบต น่าจะ ติดปัญหาบางอย่างนะคะ คุณผู้ชมก็เลยให้ทางร้านช่วยดูให้นะคะ เพราะยังอยู่ในประกัน1 ปีค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทก็จะไปหาอะไรทานก่อนนะคะ รู้สึกว่าหิวมากๆ แล้วเราก็ดูผู้คนนะคะ โอ้โห เยอะสุดๆเลย ทางไป หาร้านอาหารนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คนเยอะสุดๆเลยตอนนี้
แต่ไม่ใช่คนเต็มไม่มีที่
พี่นัทแล้วเราจะมีที่นั่งหรือเปล่าที่ฟู้ดคอร์ทอ่ะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าคนก็เยอะนะ ตอนนี้แหม่มกำลังจะไปหาที่ทานข้าวแถวฟู้ดคอร์ทกันดีกว่า ร้านอาหารคนก็เยอะนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็เห็นเขามาจัดอะไรนะนิทรรศการอะไรร้านอาหารเหมือนกันเนาะพี่นัทใช่ปะ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูว่าเขามีร้านอะไรบ้าง ว้าว เยอะมากเลย ปลาหมึกก็น่ากิน ปู ไข่ปลาหมึก โอ้อลังการ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น ดูก่อนว่ากินร้านอะไรดี หมูปิ้ง แค่ไปกินตรงนู้นใช่ไหมคะ หรือว่าเดินดูตรงนี้ก่อนไหม ไม้ละ 5 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปพี่นัทเดินต่อไปทางนู้น ไปทางนู้นปะ อยากจะไปดูอะไรเพิ่มก่อน